สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sea View Light นะคะ จะเป็น Sea View Light ของ Center Point ที่นี่เลย อันนี้จะอยู่ชั้น ยี่สิบสอง นะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูวิวนะ นี่ ขอบอกว่าวิวสวยมาก มองเห็นทะเลทางนู้นเลยเห็นไหมทุกคน นู่นนู่นนู่นจะเป็นทะเล นี่มาถ่ายรูปตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูเลาส์กันนะคะ ข้างในว่าเลาส์เป็นยังไง อืม นี่จะเป็นเลาส์นะคะทุกคน นี่มีเครื่องดื่มให้แบบนี้เลย มีชากาแฟให้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ นี่ก็จะเห็นบรรยากาศของพัทยานะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเลาส์นะคะ นี่ เอาไว้มานั่งดื่มนั่งชิลๆได้ ตรงนี้เปิดถึงสี่ทุ่มนะทุกคน ดูสิ ขอบอกว่าเลาส์เขาสวยมาก เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ขอบอกว่าเราสวยมาก ดูสิ เลาส์แบบน่านั่งมาก เอาไว้นั่งจิบกาแฟ พักผ่อน ชมวิว พัทยาเห็นไหม พาเดินไปดูรอบๆกันนะคะ นี่ ก็ใครเหนื่อยก็พักดื่มน้ำตรงนี้ได้เลย เห็นไหม มีมุมชากาแฟให้ด้วยนะคะทุกคน ใครหิวก็นี่ กดซื้อทานได้เลย เป็นสแน็คตรงตู้นี้นะคะ สามารถมานั่งชิลๆกับเพื่อนๆได้เลยทุกคน นั่งได้ทุกมุมทุกสไตล์เลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นม้านั่งยาวแบบนี้ นั่งแบบ ชิลๆได้เลย เห็นไหมล่ะ จิบน้ำ แล้วก็มองดูวิวแถวนู้นเลย เห็นปะ นี่ วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาจริงๆอ่ะทุกคน